ก็สอนเป็นปีสองปีจังได้กินเงินเดือนก็มี ต้องอดทน เงินเดือนครูบ่ได้หลายเด้ออย่าคิดว่าหลาย อ่ะ เข้าไปสิจ๊ะ
วันนี้ห้องปสอง
อ๋อ อ่านออกอยู่ติ
ก็ได้เดาตัวพนักงานยาก
อ่านออกอยู่ตัวนี่อ่ะ อืม
มันก็อีโรงเรียนบ้านเขานั่งยังไงบ้างเนี่ย
รู้สึกยังไง <laughs> โอ้ยอายเด้ทุกคน <laughs> ขนาดแบบฝากแบบพาคนไทยมาเบิ่งอายเด้ แบบ อายอีดีนี่ก็ถือแบบเฮาก็ จบอยู่นี่เนาะเฮ็ดจังไดล่ะ
เออก็ตามสภาพเลย
อืม อ่ะลองไปนางลองไปนาง อืม
มันก็อี
นี่ก็สิเป็นกระดานเนาะเดี๋ยวคุณครูสิสอน นักเรียน
ตามสภาพ
โอ้ยทุกคน นักเรียนหูซึกจังได
ตามสภาพบ้านเจ้าของเขาเนาะเขาก็รับได้แล้วแต่คนอื่นคนนอกมา
ใช่
เห็นแล้วมัน จังไหนเนาะ
อืม ใช่ใช่
ประเทศไทยประเทศมั่นเนาะมัน
แมนบ่คือกัน อ่ะ
มีห้องห้องเรียนของคนลาว
ทุกคน แมน
มี งบประมาณลงมาแต่ละปีแต่ละปีจากรัฐบาลก็มีให้อยู่แล้วก็เปิดก็กินเดือนจากกินเงินเดือนจากรัฐบาลหมดเนาะ
อืม
ครูทุกคนนะที่บรรจุแล้ว
อืม ถือว่าดี
บรรจุแล้วไปลงใส่ลงใส่เขาก็มีขอบเขตเขามีการปกครองระบบของกระทรวงการศึกษามันขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
เราจะมีเงินเดือนระดับนั่นระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่ระดับห้าถึงระดับแปดแล้วมั้งระดับผอ
อืม
นั่นเงินเดือนก็สามสี่ห้าหมื่น
กันอยู่ เฮาก็ภูมิใจแหละเนาะว่าเฮาเกิดอยู่นี่หั้นนะ แต่ว่า เวลาเขาแบบคนอยู่ในเมืองมาเห็นจั่งซี้มันก็รู้สึกว่าย้อนยุคเนาะยุคแบบย้อน
ตามกาลสมัยแล้วมัน
ตามไทยจักปีสามสิบปีคือ
สามสิบสี่สี่สิบปีมาโรงเรียนบ้านอวดมันไม่มีอย่างสี่แล้ว
อืม
มันสะอาดสะอ้านเขา
เธอเกิดทันไหมโรงเรียนบ้านเธอเป็นแบบนี้
ไม่มีเกิดมาเขา ทำมาสะอาดตั้งแต่ที่ไหนที่ไรแล้ว ถึงจะเป็น <coughs> มันก็ต่อเติมเขาสร้างเลยมันไม่มีสภาพแบบนี้เนาะ แต่คนลาวอีกอย่างเขา เรื่องความสะอาดเขา ไม่ได้ดูถูกแต่เขาก็ไม่ค่อยเห็นเลยเขากินมองไหนทิมมองหัน ถังขยะก็แถวบ่มีนะ ไม้กวาดบ้านแถวบ่มีเขากินกินมองไหนก็ทิมมองหัน กินแล้วก็เขาก็ดึกถุงดึกขวดน้ำลงแม่น้ำโขงเนาะ เฮามาเฮาคนไทยเฮามา
แม่น้ำโขงหยังเขาเรียกว่าหัวขนูน
หัวขนุนมันนะ
เออเขาถิ่มหัวขนูนบางคนก็ไปเผาอยู่ แต่ว่าบางคนก็ถิ่มเลยจังซี้นะ
อ๋อ เขากินกับทีมเลยมีแต่มีแต่นี่แหละมาคนไทยเฮามาเก็บมาทำความสะอาดเนาะ
มีแต่เพิ่นแหละกวดว่าขยะอยู่ไสนะทุกคนมันบ่มีแล้วเนาะมันคือว่า
ต้องเอาถุงดำมาจากซิมาจากร้อยเอ็ดมันนะแล้วก็มาเก็บขยะกวาดขยะตักขยะใส่ เพราะบ้านเพิ่นบ่มีถังขยะเด้เขา เขาบ่ค่อยมันเหมือนอยู่ในป่าเนาะถนนที่ขี่มาผ่านมานะมีแต่อยู่ในป่าทั้งนั้นเลย
แม่นคืออยู่
โอ้ยมื้อนั้นมา มาจากกลับมาจาก น้ำตกคอนพะเพ็งนะ เขาพาเข้าป่าบ้านยังนะปันตะแฮบ่
อืม
โอ้ยมืดตื้อๆเลย สัญญาณ โทรศัพท์ก็หาย
แม่นเขาป่าเพราะว่าเขาลัดลัดเด้หนทางบ่ดีก็ลัดนั่นลัดนี่เนาะไปทางนั้นทางนี้หนทางมันบ่ดีไปทางไหนก็บ่ดีคือเก่าเขาป่าแล้วมันสิบ่มีสัญญาณทุกคน
เพราะมันเขาลึกหลาย ไปรถ ไปรถทรงรถเสียนะเป็นญาณนะโอ้ตายห่าเราจะหากันเห็นบ่
มันลำบาก อืม ลำบาก ลำบาก
ขนาดไทยขนาดไม่เห็นแถวบ้านเฮาเนี่ยเป็นที่เลยเนี่ยแถวคนไทย
ก็ญ้อนว่าโรงเรียนมันบ่แบบมันบ่เป็นหน้าเรียนบางคนก็ว่าเออเรียนไปก็บ่มีอิหยังนะคนลาวก็เลยรู้สึกว่าเขาก็แบบ
แต่คนลาวเขาบ่ค่อยเรียนนะเนาะบางส่งเรียนไปก็บ่
ออกอืมออกแล้ว
มีความรู้ก็บ่มีงานมีการเฮ็ดเนาะเรียนไปก็เสียเวลา
แม่นเขาก็ออกไปหาเฮ็ดงานอยู่ไทยจั่งซี้นะหรือว่าเฮ็ดงานต่างประเทศก็มีเนาะ
บางคนโตมาแป๊บเดียวก็ มีผัวเอาผัวแล้ว
อืม
สิบห้าสิบหกเขามีผัวแล้วเนี่ยคนลาวแป๊บเดียว
มีลูกพร้อมเดะอืม แถมมีลูกพร้อมนี่แหละ
ลูกหลานหลายคนลาวแป๊บเดียวในสามสี่คนน่ะ ไปงานแต่งเนี่ย ลูกเต้า หอยตรงเตงไปสามสี่คนอุ้มหน้าอุ้มหลังอยู่
อืม มันก็ลำบาก
คนลาวสิ เรา ลำบากอยู่ว่าลำบากกว่าไทย ของกุ้งของกินเนี่ย
ลำบากหลาย
เอาน้ำแข็งถังไปลงอ่ะจัดงานแต่งอ่ะ ลงถังแป๊บเดียวเด็กน้อยแล่นมาหยิบน้ำแข็งคนละก้อนคนละก้อนไปกินกัดกินกัดกินไง
อ่ะ <laughs> อึดวันนั้นได้ทุกคนอีหลีขนาดแบบ <coughs> ลูกโป่งอ่ะที่ว่าจัดงานน่ะเฮ็ดให้งามๆอ่ะทุกคนแบบทางเขา
ตั้งมีคนมาเฝ้าเลย
เชื่อบ่แม่นพอเฮาจะเคแห่เขยแล้วอ่ะแห่เขยแล้วผ่านประตูไปแล้วเด็กน้อยเอาเบิดเนี่ยมาทางนี้หายเบิดทุกคน
แลนญาติกันคนละคนละลูกคนสองลูกหายหมดเลย
แม่น มาแต่มีอีหยังนี่หายเบิดทุกคน
ของกินนี่มียังบ่มีเลือกครับคนลาวกินหมด
ให้แบบ สวัสขอบคุณค่าให้ขนมอีหยังนี่ขอบคุณค่าจังซี่นี่เขาเฮ็ดบ่เป็นเขาอายเขาแบบบ่ได้แบบรู้สึกว่าเขาบ่ได้ถูกสอนเธออืมแม่น
มัน เขาไม่ได้ปลูกฝังมาแบบนั้นตั้งแต่เด็กน้อยเนาะ
ก็คือ อืมแม่น
คนลาวส่วนมากเขาจะขึ้นเว้ากันไม่ได้ขึ้นกูมึงเนี่ยมันบ่
บ้านนอกเรา
ขึ้นบ่
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่แต่ว่าเออขึ้นอยู่แต่ว่ามีแต่ส่วนมากสิ
แต่เด็กน้อย แต่คนไทยครับจะจาคนไทย
เฮ้อ อีหยังจังซี่นะ
อ๋อคนลาวคันบ่บ่แม่นกูมึงก็ขึ้นว่าเออ
เออเฮ้อ
โดย โดยมันบ่
เออโดยจังซี่ โดยแต่ว่าโลยนี่เขาบ่ได้ใส่ในบ้านหนูหรอกแถวบ้านนอกบ่ได้ใส่บอกง่ายๆแหละบอกง่ายๆทุกคน
บ้านใดใส่
ก็ในเมือง
ในเมืองเขาใส่โดยบ่
เออในเมืองก็คือเวียงจันทน์ปากเซตัวเมืองอะสองปากเซเวียงจันทน์เวียงจันทน์เนาะตัวเมืองใหญ่ก็คือแบบเวียงจันทน์เลยนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็ใส่ว่าโดยเจ้าจังซี่ก็มีโดย
นี่เฮ็ด หลัง เฮ็ดหลังคาสีบ้านบ้านอ้วนคนไทยเขาก็ เอาไว้เลี้ยงไก่ด้วยนี่เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไก่ไข่ฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ด
อืม หนูว่า หนูว่าวันเธอเดียงไกลยังสิดีกว่านี้อยู่
เขาสิใหม่กว่านี้เดี๋ยวจะเป็นหลังคามี เขาสีสะอาดสะอาดกว่านี้เนาะ
แต่หนูก็เรียนอยู่นี่แหละอ่ะถามว่าเรียนเรียนเก่งบ่บ่ได้เก่ง
จบยัง จบยัง
ฮะ
จบยัง
หนูไปเรียนแบบจบป ห้า เองดูตรงนี้
อ่า
อ่า
มีครูงามบ่
ก็มี
ครูคนลาว
เดี๋ยวนี้ มีแต่คนแบบอายุหลาย
มีเกษียณบ่นี่
เกษียณมี
คือกัน
เกษียณมีคือกัน
แล้วครูตั้งแต่หนูเรียนอยู่มีมีอยู่บ่
มีอยู่อยู่
มันมีเกษียณครูครูไทยมีย้ายโยกย้ายมาตลอดเลยครูใหม่ครูเก่า
มีอยู่ อืม แต่ว่าได้กินเงินเดือนบ่หลายทุกคนทุกคนก็ฮู้ดีเนาะมันได้กินเงินเดือนบ่หลาย
เดือนเท่าไหร่ล่ะ
บ่ถึงหมื่น
เงินไทยนะ
อืมบ่ถึงหมื่นแต่บ่แน่ใจประมาณนี้แหละห้าพันหกเจ็ดพันนี่แหละ
จากพัน ห้าพัน
แต่บางเทื่อก็บ่ถึงนะหกเจ็ดพันนี่เธอสามพันก็ยังมีเด้อบางบางแขงนะ บางแขงก็ให้เรียนสอนนี่สองปีก็มีบ่ได้เงินแบบบ่ทันได้บรรจุจังซี่นะ
เราก็มีสวัสดิการยังให้บ่ล่ะ
บ่มีบ่มีบ่มี
อ้าวแล้วมากินยังมานี่
บางบางมันแบบแข็งแล้วแต่แข็งเด้อทุกคนบ่ได้มีหลาย
มาสอนซื่อๆตั้งสองปีบ่ได้เงินเดือนบ่มี
บ่ได้เออมันบ่ได้มี เอาสสักคู่เอ่อสสักคู่เขาสิสอนแล้วเขาก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมีเยอะแยะเขาก็ออกเพราะว่ามันแบบบ่ดีนะ
โรงเรียนบ้านอ้วนน่ะคันครูคนใดที่สอบติดแล้วติดครูแต่บ่ทันได้สอบบรรจุอ่ะเขามีอัตราจ้างให้เขามีเงินเดือนให้
ใช
คล้ายๆเป็น่ลูกจ้างเหมา
อืม
แต่เมื่อเธอเนี่ยมาเฮ็ดงานสองปีบ่ได้เงินเดือนบ่ได้หยังกินกินแกบเลย
จริง จริง
ค่าใช้จ่ายมันมีซุมื้ออยู่แล้ว
จริงแต่ว่าทำยังไงอ่ะมันไม่มีที่ไป
สามสี่ปีบ่บรรจุเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เอามันไม่มันบ่มีหมองไปเนาะ
แล้วบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นบ่
เอาก็บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นแล้ว
โอ้ยกูบ่อยากกูเศร้าลาออกแล้วบ่ต้องลาออกแล้วกูบ่เฮ็ดเลยล่ะกูบ่ต้องเป็น
ก็ดีบางคนก็สอนให้ฟรีจังซี้นะ แต่
โอ้ยสอนให้ฟรีสองปีพอดีแหละครับพี่น้อง
บางบางเทื่อก็เกินเธอบางเทื่อก็เกินสองปีเด้อ
ดีมีข้าวมีน้ำกินกับใครแน่อยู่ บ้านอ้วนก็
บางแข็ง
บางอ้วนเรียนเรียนจบแล้วไปสอบติดแล้วแต่สอบติดแล้วเป็นครูแล้วแต่คือ บ่ทันได้บรรจุเป็นครูวิชาชีพเขาเอิ้นครูวิชาชีพ เขาสิให้มีอัตราจ้างให้เงินเดือนมาทัน